เหตุที่เราต้องประสานไปเพราะว่าชุมชนเรามันเดือดร้อนเฉพาะผู้กักตัวเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบคนพอหายก็เป็นมาอีก พอมันเกิดเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม เออเราจะรับไม่ไหวนะเราต้องป้องกันกันดีกว่า ขอกราบขอบพระคุณบริษัท THEiCON และประธานบริหารทุกๆท่านนะครับที่ท่านได้มองเห็นว่าชุมชนของเราลำบากจริงนะครับท่านได้มาสัมผัสได้เห็นด้วยกับตาว่าที่เรานำเสนอไปเนี่ยทุกอย่างเป็นจริงทั้งหมดนะครับและเราจะสานต่อถุงยังชีพที่แจกยังไม่หมดนะครับเราจะแต่ละโซนเราหารเท่ากัน